สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ คลิปนี้นะคะ หมูจะมาแนะนำสินค้าใหม่จากทางร้านนะคะ เดิมเรามีโลชั่นโกโก้แล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้สินค้าใหม่จากทางร้านจะเป็นสบู่โกโก้นะคะ จะเป็นสบู่แบบก้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยก็คืออาบเสร็จปุ๊บก็ต่อด้วยโลชั่นโกโก้ได้ผิวฟินคู่ผิวชุ่มชื้นโกโก้คูณ 2 ไปเลยค่ะ โอเค เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวโลชั่นโกโก้นะคะ เพื่อนๆหลายๆท่านก็น่าจะเคยทราบสรรพคุณกันไปแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะ หมูจะมา รีวิวสรรพคุณของสบู่โกโก้กันบ้างนะคะ แพ็กเกจกล่องน่ารักมากเป็นแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะคะว่าข้างในเป็นยังไงนะคะก้อนหนึ่งขนาด 80 กรัมนะคะ นี่เลยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะมีซีลพลาสติกหุ้มให้แบบนี้ทุกก้อนนะคะ ข้างในนะคะส่วนผสมหลักนะคะ ก็จะเป็นโกโก้นะคะ แล้วก็จะมี shea butter walnut oil palm oil แล้วก็โกโก้นะคะ จะมี 4 อย่างอยู่ในนี้นะคะ ซึ่งทั้ง 4 ตัวนี้เป็นตัวให้ความชุ่มชื้นอย่างเดียวเลย ใครที่ผิวแห้ง ผิวลอก ผิวแห้งคราบ หรือว่าใครผิวแพ้ง่ายนะคะ แนะนำสบู่ก้อนนี้เลย เพราะว่าจะให้ความชุ่มชื้นตั้งแต่ครั้งแรกที่เพื่อนๆได้อาบเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อาบแล้วจะไม่รู้สึกบาดผิว แล้วก็อีกนิดนึงนะ สบู่โกโก้อันนี้นะคะ จะเป็นสูตรฟองน้อยนะ จะเป็นสูตรแบบเนื้อฟองละเอียด เขาจะไม่ขึ้นเป็นเนื้อฟองสบู่แบบ bubble แบบเป็นฟองเหมือนสบู่ทั่วไปนะคะ อันนี้หมูทำมาเพื่อคนที่ผิวแห้งหรือผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะจะเป็นสบู่แบบเนื้อฟองละเอียด ออกแนวเป็นแบบออกแนวแบบเนื้อวิปครีมมันจะเป็นเนื้อละเอียดเดี๋ยวหมูจะรีวิวสบู่ให้ดูว่าเนื้อออกมาแล้วนะคะ จะเป็นยังไงก็คือแจ้งกับเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าจะเป็นสบู่แบบเนื้อฟองละเอียด มันจะไม่ขึ้นฟูเท่ากับสบู่ก้อนทั่วไปนะอาบแล้วไม่รู้สึกบาดผิวได้ความชุ่มชื้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้อาบกับสบู่โกโก้เลอเอวา อันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะคะมา อ่ะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสบู่ที่หมูใช้อยู่ซึ่งจะบอกว่านะคะ ซื้อสบู่ที่ร้านกับหมูทุกก้อนนะคะ ซื้อสบู่ที่ร้านกับหมูทุกก้อนอ่ะ หมูนะคะจะแถมถุงตีฟองสบู่แบบนี้ให้ทุกออเดอร์นะคะ ซึ่งถุงตีฟองอันนี้จะเป็นแบบเกรดอย่างดีเลยคือไม่บาดผิว แค่จับเฉยๆก็แบบนุ่มมือแบบนุ่มผิวนะคะ อาบเสร็จแล้วสามารถแบบว่าใครอยากขัดผิวก็ขัดผิวได้เลย ไม่บาดผิวนะคะ รู้สึกนุ่มนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นก้อนที่หมูใช้อยู่ในนะปัจจุบันนะคะ วิธีการใช้ถุงตีฟองสบู่นะ ก็คือแค่เราเอาสบู่ใส่เข้าไปในถุงตีฟองแค่นั้นเลยนะคะอ่ะสบู่ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้นะคะ ก็คือใช้มาแล้วผ่านการใช้งานนะอ่ะสมมติว่าถ้าเกิดใครนะคะ ถ้าเกิดอาบเปล่าๆอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่าถ้าเกิดอาบเปล่าๆเนี่ย เนื้อฟองมันจะขึ้นประมาณไหน นี่นะพอเราเอาไปโดนน้ำนะคะ ก็เหมือน warm ฟองสบู่นิดนึง ฟองก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดู ให้แขนเปียกนิดนึงจะได้เห็นฟองนะคะ ฟองก็จะขึ้นมาแบบ ประมาณนี้คืออย่างที่บอกนะว่าเขาจะไม่ขึ้นฟูแบบเป็นแบบกลมๆเป็นเม็ด bubble เนี่ยเนื้อฟองมันจะละเอียด ถูไปแล้วเนื้อฟองมันจะเป็นแบบขึ้นเป็นเหมือนแบบครีมครีมอ่ะเหมือน shower cream ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดโดนน้ำเยอะ ฟองมันจะไปได้เยอะ แต่ถ้าในกรณีอันนี้นะคะก็คือแบบว่าอาบปกติ ต่อมาถ้าเกิดเราอยากได้ฟองเพิ่มอยากรู้ว่าฟองมันจะขึ้นเป็นเนื้อวิปฟองมันจะขึ้นเป็นแบบอารมณ์ไหนนะคะ เราก็เอาสบู่ใส่เข้าไปนะคะเราก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่ะขั้นแรกวิธีแรกก็เอาถุงตีฟองสบู่จุ่มน้ำแล้วก็ถูๆแบบนี้นิดนึง นะคะเนี่ยฟองเขาก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะคะขึ้นมาประมาณนี้เราจะอาบแบบว่าพอตีฟองเสร็จก็จะใช้มือถูอาบแบบนี้เลยก็ได้ฟองก็จะขึ้นเป็นแบบคล้ายๆเนื้อวิปมันจะนุ่มผิวมันจะไม่บาดผิวอาบแล้วมันจะรู้สึกละมุนผิวหรือใครอยากขัดผิวไปในตัวด้วยก็อาบไปด้วยใช้ถุงตีฟองขัดผิวแบบนี้ไปได้เลย บอกเลยว่าถุงตีฟองไม่บาดผิวแน่นอน ยิ่งขัดยิ่งนุ่มฟองก็ยิ่งขึ้นเนี่ยแล้วก็รู้สึกแบบละมุนสบายผิวไม่เขาเรียกว่ามันจะไม่รู้สึกบาดผิวนี่นะเห็นไหมว่ามันจะขึ้นเป็นเนื้อฟองเป็นเนื้อวิปแบบนี้นะคะ ถุงตีฟองก็จะเป็นแบบนี้เวลาที่สมมติเราอาบน้ำเสร็จ เราจะทำความสะอาดถุงตีฟองไงก็คือเหมือนเราก็รีดน้ำโดนน้ำคนนิดนึงแล้วก็แขวนตากเอาไว้ให้น้ำมันสะเด็ดและให้แห้งนะคะแล้วเนื้อฟองเนี่ยมันก็จะไม่คาอยู่ถ้าเกิดเราไปวางตรงที่วางสบู่ใช่ป่ะบางทีเนื้อฟองหรือ อะไรแบบนี้มันก็จะเป็นคราบตรงใต้สบู่ถ้าเราแขวนไว้นะคะ มันก็จะเป็นการสะเด็ดน้ำไปด้วยจากนั้นนะคะ ก็ล้างได้เลยเนี่ยหมู ให้ดูเนื้อนะนี่นะ ออกเป็นเนื้อวิป อาบแล้วได้ผิวชุ่มชื้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้อาบยืนยันจริง ๆนะคะ ได้โกโก้ จะบอกว่ากลิ่นนะ จะเป็นกลิ่นจากเมล็ดโกโก้ธรรมชาติผสมกับกลิ่นที่เป็น oil แบบ palm oil walnut oil shea butter ก็จะมีความเป็นแบบบวกกับกลิ่น oil หน่อยๆนะคะ กลิ่นโกโก้อาจจะไม่ได้นำชัดเหมือนกับตัวโลชั่นโกโก้เพราะว่าอันนี้มี oil เข้าไปด้วยเพื่อเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ อาบแล้วก็เทียบเท่ากับอาบ shower oil เลยก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าอยู่ในรูปแบบของสบู่ก้อนนะคะถ้าเกิดใครเคยดูจริงๆ หมูมีเป็นตัวเจลอาบน้ำด้วย ซึ่งเจลอาบน้ำนะคะก็หมดไปแล้วอันนี้หมูก็เลยลองทำสบู่ก้อนออกมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบใช้สบู่ก้อนมากกว่าตัวเจลอาบน้ำนะคะ ถ้าเกิดใครทานตัวเจลอาบน้ำอ่ะจะเป็นรุ่นนี้ อันนี้คือรุ่นเจลอาบน้ำอันนี้ก็จะเป็นรุ่นสบู่ก้อน อันนี้ก็คือทำออกมาเฉพาะทำมาตอบโจทย์คนที่ชอบใช้สบู่ก้อนนะคะ ประสิทธิภาพพอๆกันเลยอ่ะอาบเสร็จแล้วสมมติว่าอาบเสร็จแล้วเช็ดตัวเช็ดผิวเสร็จแล้วเรียบร้อยมาเช็คผิวของเรากัน เดี๋ยวนะขอเก็บอันนี้ก่อน เดี๋ยวนะคะ ขอเช็ดตรงนี้แป๊บนึง <laughs> มันเปื้อนมันเปื้อน อ่ะ อาบเสร็จแล้วมาเช็คผิว ผิวจะรู้สึกนุ่มกว่าข้างที่มันไม่ได้โดน มันจะรู้สึกสบายผิวนุ่มนะคะ เนี่ย ชุ่มชื้น กลิ่น จะเป็นกลิ่นธรรมชาติ อันนี้บอกก่อนนะว่าปราศจากแอลกอฮอล์พาราเบนแล้วก็น้ำหอมเหมือนกับตัวโลชั่น กลิ่นจะเป็นกลิ่นจากเมล็ดโกโก้ธรรมชาติทุกอย่างจะเป็นธรรมชาติ คนท้องผิวแพ้ง่ายเด็กๆใช้ได้เด็กเล็กประมาณ 8-9 ขวบสามารถใช้ได้ หอมละมุนสบายผิว พอเราอาบน้ำเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ โลชั่นตรงนี้สามารถทาทั้งได้ทั้งตอนเช้าแล้ว ก็ตอนเย็นเลยนะคะ สมมติว่าอาบเสร็จแล้วปุ๊บ ทาครีมต่อเลยนะคะ ได้โกโก้ไปคูณ 2 อันนี้นะคะ เป็นโลชั่นได้ทั้งผิวชุ่มชื้น ผิวขาวปกป้องผิวจากแสงแดดด้วย SPF 50 PA 3บวกแล้วก็ยังดูแลผิวของเราหลังจากออกแดดด้วย tea tree Oil จบครบในหลอดเดียว ได้ทั้งชุ่มชื้น ได้ทั้งขาว จบเลย ปกป้องผิวอีกด้วยนะคะ นี่นะเนื้อโลชั่นจะเป็นแบบนี้ เนื้อโลชั่นของเรานะคะ จะไม่แต่งสีไม่ใส่กลิ่นสีจะเป็นสีน้ำตาลตุ่นๆนะเพราะว่ามีเมล็ดโกโก้เป็นส่วนผสมนั่นเองเป็นสีจากธรรมชาตินะคะ เนื้อโลชั่นเกลี่ยง่ายซึมเร็ว บางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะรับประกันนะว่าโลชั่นโกโก้ของหมูไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอนเหมาะกับอากาศบ้านเราที่ร้อนๆนะคะปราศจากแอลกอฮอล์พาราเบนแล้วก็น้ำหอมเพราะฉะนั้นลูกค้าขา เพราะฉะนั้นเพื่อนๆขากลิ่นที่หอม จะเป็นกลิ่นหอมจากเมล็ดโกโก้ธรรมชาติ กลิ่นหอมตามภาพ กลิ่นตรงปกแบบนี้กลิ่นจากเมล็ดโกโก้ หอมละมุน หอมแบบผิวน่ากิน ใครอยู่ใกล้ก็อยากจะแบบ ซูดผิวแบบเนี้ย เพราะว่าผิวมันหอมจนน่ากิน มันจะกลิ่นมันจะละมุนละมุนตอนที่เราบีบออกมาจากหลอดนะ กลิ่นมันอาจจะแบบแรงนิดนึงเพราะว่าเขาเพิ่งออกจากหลอด แต่พอได้ทาลงผิวเราไปสักแป๊บหนึ่งประมาณสัก3 นาทีอะกลิ่นที่มันแบบออกแรงๆ มันจะค่อยๆจางหายไป แล้วก็จะซึมเข้าสู่ผิว ส่วนใครนะคะ เป็นผู้หญิงมีขนที่แขนนะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าเนื้อโลชั่นของเรานะคะ จะแบบว่าเนื้อโลชั่นจะเกาะที่ขน เนื้อโลชั่นนะคะ จะซึมลงเข้าสู่ผิว ไม่ว่าจะทากี่รอบ เนื้อโลชั่นก็ซึมเข้าสู่ผิว ไม่เกาะที่ขนแขนแน่นอนนะคะ นี่เลย อาบน้ำเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วปุ๊บ ทาโลชั่นโกโก้ ทาตอนเช้าออกจากบ้านพร้อมกับเผชิญแดดได้เลย หรือว่าจะทาตอนกลางคืนก็ได้บำรุงผิวได้ทั้งชุ่มชื้น แล้วก็ผิวขาวอีกด้วย ได้โกโก้คูณ 2 ไปเลยเป็นสินค้าใหม่แล้วก็วันนี้เอาเป็นว่ามีโปรพิเศษให้ท้ายคลิปแล้วกัน ปกตินะคะ ถ้าเกิด ปกติ หมูจะมีขายเป็นเซ็ตคู่โกโก้กับตัวโลชั่นใช่ไหมคะ ปกติแล้ว 2 ชิ้นนี้ราคาเต็มจะอยู่ที่คู่ละ 399 บาท หมูนะคะทำโปรลดราคา ปกติจะอยู่ที่ราคาเต็ม 399 ใช่ไหมคะ หมูลดราคาอยู่ที่ 349 บาท แต่เฉพาะใน YouTube ใครดูจนถึงท้ายคลิปนี้ หมูให้โปรนี้ถึงแค่สิ้นเดือนพฤษภาคม 2565 โปรนี้จะหมดเขตวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 เวลา 4 ทุ่มแล้วกัน เวลา 4 ทุ่มนะ เอาใหม่นะ ปกติราคาเต็ม 399 ลดแล้วเหลือ 349 แต่ใน YouTube นะคะ คู่นี้นะ เอาไปเลยราคาพิเศษอยู่ที่ 319 บาท พร้อมกับส่งฟรีเคอรี่ เอากี่คู่ก็ได้ อย่าลืมแคปใน YouTube มาว่าดูใน YouTube แล้วก็ทัก Line แอดลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย แล้วก็ทักมาเอาราคา 319 ไปพร้อมกับส่งฟรีเคอรี่จากราคาเต็ม 399 ใน YouTube เท่านั้นนะ ถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะ โอเค หมูไปก่อนละกันนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย